คลิปนี้คืออะไร หลายๆคนอาจจะเคยเห็นเจ้าเครื่องนี้ผ่านตามาแล้วนะครับ เพราะตอนนี้กำลังดังใน TikTok เลย เจ้าเครื่องนี้เป็นผลงานศิลปะนะครับผมชื่อว่า Can't Help Myself แบบไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้อะไรประมาณนั้น ผลงานชิ้นนี้เป็นของซันโยแล้วก็ผงยูนะครับ ออกเสียงผิดแน่เลย นั่นแหละครับผมเป็นศิลปินชาวปักกิ่ง ได้สร้างแขนจักรกลนี้ขึ้นมาครับ เครื่องนี้ถูกตั้งโปรแกรมมาให้ทำความสะอาดของเหลวที่คล้ายเลือดตัวนี้ ของเหลวตัวนี้ก็จะไหลออกมาจากตัวมันเองนะครับผม มันก็ทำความสะอาดไปแบบนี้โดยไม่มีที่สิ้นสุด เครื่องนี้มันมีเซ็นเซอร์นะครับผม เมื่อของเหลวสีแดงเนี่ยไหลเกินขอบเขตที่มันกำหนด มันก็จะทำงานเร็วขึ้นครับผม ทำให้เกิดรอยเหวี่ยงแล้วก็แบบรอยแดงๆตามผนัง ช่วงแรกเจ้าเครื่องนี้ก็คือทำงานเร็วมาก เพราะว่าของเหลวตัวนี้มันแบบ มันยังเหลวอยู่อะ มันก็ทำงานแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ 3 ปีจนของเหลวพวกนี้หนืดหมดแล้ว อันนี้ครับช่วงแรกๆ ตอนนี้ก็คือหนืดไปหมดแล้ว ปัจจุบันเจ้าเครื่องนี้นะครับผมหยุดทำงานแล้วนะครับผมเมื่อปี 2019 แต่ตัวเครื่องก็ยังตั้งอยู่นะครับผมให้คนแบบเข้ามาไว้อาลัย งานศิลปะชิ้นนี้สามารถตีความหมายได้หลายแบบเลยครับ แบบเหมือนมนุษย์ก็พยายามเอาชีวิตรอดไปเรื่อยๆอะไรแบบเนี้ยของเหลวก็เปรียบเสมือนเลือดที่ไหลออกจากร่างกาย มันก็พยายามแบบ save ตัวเองไว้ สุดท้ายก็ไม่รอดครับผมตามชื่อของมันเลย